น
ขุดที่โคลนอีกแล้วเหรอ
ใช่ ไอ้อะผมไม่ต้องตา ผมทักคิดเฉยเขาคิด ว่าอะไรกันหรือเปล่า
ให้ทำที่โคลนอีกแล้วเหรอ เขาให้ผมทำคนเดียวไม่ให้พร้อมช่วยคราวนี้ให้พอให้พร้อมทำดูแหล่งน้ำพร้อมจะไปขุดบ่อน้ำ มันจะใช้นี้ไปซ่อมมันต้องขุดปูนมันต้องขุดอันนี้ไปซ่อม เร็วสิ น้ำ ว้าวน้ำทำที่โคน น้ำเพียบเลย
เขาเจอที่คุณนั่นแหละตัวชุบเขาเจอที่คุณ
เอไอเขา เขาให้ภูมิตอบมันใครเลย ให้ใบไม้ใส่ก็ได้
เรียกไว้ให้ของกั้นน้ำ
ไม่ได้ ก็ได้มันเอ
ถ้าเขาเขา
ไอ
คุณไปกั้นน้ำคุณลงนี้ละไม่ได้ ให้พอ
เร็วสิ
กันน้ำมาทำที่กันน้ำพังเลย ไอ้ไอ้พอวางหินลงบนพื้น ให้เขาก้อน
เอ ไอ ให้ผมขุด บ่อน้ำ
ภูมิน้ำมันทำให้เขม่าอ่ะมันแยกตัวออกจากดินอ่ะเห็นไหม
ไหนเข้ามา
เนี่ยเขม่าควันดำๆมันแยกตัวออกจากดินอ่ะ
เนี่ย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 
เออ
ขุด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 
มาดู ที่เขาเผา กิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ย หมดแล้วมั้ง หมดไหม
นี่
อืม
นี่นี่นี่ นี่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  นี่ นี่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  นี่ นี่นี่นี่ เอ ไอเขาให้พุงขุด นี่ อืมอืมอืม
ระวังโดนแม่
ทุกคน
ทำไม เอ ไอ ทำน้ำกันดินวันนี้เลยนะ
เอ ไอเขาให้พุงมาจากไม้ออก
อืม
เอามาจุ่มน้ำ แล้วก็โยนทิ้ง
อืม
เอ ไอ ให้พุงตักขี้โคลนมา แล้วก็ลองเอาลงใส่น้ำ
เอไอ เขา
ลงใส่น้ำเสร็จ
โยน ต้นไม้ลงน้ำ บ่อของครู ไว้ แล้ว เอ ไอ ก็ให้โยนออกไปข้างนอก แล้วก็เอาต้นที่เหลือมา ฟุบลงน้ำก็ฟุบอีกด้านแล้วก็ส่งเสร็จก็ฟุบโยนออกไปแล้วก็โยนฟุบออกไป
อืม แข็งโป๊กเลยอ่ะ
น้ำมันเริ่มท่วมแล้วแม่ถ้าไม่ต้องสียางมาถึงนี่น้ำมันจะท่วมเลยน้ำมันจะท่วมเมืองหมดแน่
อืม
เพราะเรา ทรายพวกนี้ไปปลูก ทรายพวกนู้นเพราะว่าเขาเบื่อทรายนี้เขาจะเอาทรายนี้ไปแปะ
เอ ไอ ให้ภูมิ เข้ามาในบ่อทรายพร้อมตักทรายหนึ่งลิตร เอ ไอ ก็ให้ผมเดินไป ใส่
อะไรคือ เอไอ
ให้เขาบอกผสมขี้โคลน
ภูมิอะไรคือ
เอไอเขาขุดถ้ำ
เอ ไออะ เอ ไอ คืออะไรอ่ะ
ก็ตามสั่ง
เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเขาก็
นี่นะครับเขาบอกว่าทำตาม เอ ไอ เอ ไอ มันจะพูดให้ทำตาม
อืม อืม
เหมือนแม่จะทำตาม
อืม
มันจะทำให้มันแช่น้ำไป
ตัวเอไอให้เขา
แล้วเราไม่อยากทำได้ไหม
เอาดินมากบ
เดี๋ยวนะ เอไอ
สิ่งที่เขาวางไปใต้ดิน
มันอยู่ในไมครับ ถ้า
อ๋อ
ก็คือท่อ
จะทำตามอ่ะ
เอ ไอ เขาเอาดินที่โคลนมากบ มัน ให้คน เห็น เขารู้ ก็แบก สิ่งที่แอบไป แล้วก็กบ แล้ว เอ ไอ ก็ให้ เอาน้ำมาฟุบ ตรงนู้น ข้างในนี้ ไว้ก็ ให้มาเอา
เอไอให้ผม
ที่คนมาแปะ
อืมระระวังน้อง
อืม
เอาขี้โคลนเอาไป
น้ำ
เอไอให้ผมตักน้ำใส่
อุ้ย
แม่ถังมันรั่วแล้วอ่ะ
อ่ะนี่นี่
ดูสิมันรั่ว
โอเค
เนี่ยมันรั่ว นี่ พี่โคน
ภูมิมันโดนแม่ระวังหน่อย
แล้ว เอ ไอ ให้เอาไปว่าเยอะจะลงนะก็หยิบมันได้ทัน
อืม
พอหยิบทัน ก็เอามาโปรยปิด ของเล็กๆที่เป็นรู ก็ปิด ก็ส่ง ดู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 น้ำท่วมเมืองเลยใช่ไหม
อืม
เมืองกำลังจมน้ำเมืองกำลังไหล ลงนะ แล้วน้ำกำลังกินเมืองเมืองกำลังไหลลงน้ำ มันกำลังไหลลง มันก็กำลังไหลลง ช
โรงเรียนมาแลี้ว
มันไหลลง แล้วจะมีเกาะเรือไหม ถ้าไม่มีบ้านเมืองในนี้จะ ไป เย่ น้ำท่วมเมือง
เจ็บหลังแล้ว
ข้างหลัง
หนักนะลูกหนักมาก โอ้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 ไม่ไม่เจ็บแล้ว ออกกำลังกายเหรอ่ะ ถ้าเจ็บก็หยุดมันจะได้หายเจ็บ โอ้ โอ้โหท่วม
ว่าเมือง
ลาวาไหลท่วมปอมเปอีไปละ
ไม่ใช่หลายท่วง
อืม
พื้นกลางพังลง
อืม
พื้นกลางพังลง
ใช่พื้นกำลังพังลงกำลังแตกพื้นตรงนี้กำลังแตก ลงน้ำ
อืม
มันกำลังแตกลงน้ำ ทุกอย่างจะจมไปในน้ำเป็นทาง
อืม
แล้ว แล้วคนจะไม่สามารถ เอา สิ่งก่อสร้างบ้านตัวเองมาได้จากในน้ำอีกต่อไปแล้ว
น้ำ
เพราะ
อืม
ท่วมเมือง
มันโดนฝัง อยู่ แล้วมันจะ
นะเดี๋ยวแตก
ถ้าใครไม่ยอมกินอันนี้ผมจะเอาไปทิ้งเลยนะ
ไม่ทิ้งแม่กินอยู่
แล้วมันจะไหลลงไป
โอ้
อืม
แล้วก็แห่งเมืองมีค่าจะพังลง นี่คือ มันคือเกาะแห่งเมืองมีค่าแต่มันพังลงไปแล้ว
แม่มองปอมไปอีกอะ
แล้วมัน
กำลังถูกน้ำแม่มองปอมไปอีกกำลังถูก
สภาพไม่เหมือนเดิม น้ำมันก็กำลัง
มันตกท่วม
ลาวา
สลาย
ลาวา
แล้วมี
ปอมเปอีอยู่ที่อิตาลี มันโดนลาวาจากภูเขาไฟถล่ม
อะไร
เมืองปอมเปอี
นี่ดูดูลาวาสิ
อืม
ลาวามันท่วม
มันลงมากันใหญ่เลย
ชั้นล่างแล้วต่อไปก็ชั้นบน
ใช่ ทำยังไงดีล่ะ นี่มีรถมีรถนี่
แม่
รถผู้ประสบภัย
รถกู้ภัยไม่ไหวแล้ว
อืม
ลาวาท่วมโลก เครื่องรถกู้ภัย ลุยน้ำ
เอ้ยอย่าไปลุยเสียดายนะ ล้างด้วยนะ
รถ ลุยน้ำเวน
ชิง
ทางด่วน เรื่องโดดโดนน้ำสาดโดนลาวา
อืม อืม ล้างด้วยนะครับ
รถดับเพลิง
รถลงทางด่วน วู้ทางด่วนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ
รถดับเพลิงจมน้ำ
<laughs>
รถดับเพลิงจมน้ำ
อืม
แล้วแล้วน้ำมันผลักอะไรลงไปหมดเลยจนสลายจนมันกระเด็น
โอ้
ฟุบออกไป
อืม
เหลือแค่เกาะ
เมื่อเมื่อปมไปอีกำลังถูก้ลาวาท่วม
โอ
ใช่
อืม
โอ้ยขับช้าจัง แม่ขอนั่งขอนั่งให้ตูดเปียกได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปอาบน้ำกัน อืมภูมิภูมิแม่
มา
รักจ้า
เปียก
มาปไปอีกำลังถูกเรือกำลังถูกบีช